ตลาดร้อยเสา น่าจะมาจากเสานี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับมีจำนวน100เสา ก็เลยตั้งชื่อว่าตลาดร้อยเสานะครับเราไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ระยองนะครับเป็นการนำทัวร์ของบริษัทเองนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังเดินไปขึ้นรถกันแล้วนะครับ
เอาไปก่อนเลยนะ แม่จะมาแม่นอก เห็นเอาไปด้วย นะ อุ้ย มีของฝากตั้งแต่ยังไม่ไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ <laughs>
การเดินทางครั้งนี้นะครับคือการเดินทางนำเที่ยวของบริษัทในรอบหลายปีนะครับที่จัดขึ้นหลังจากที่โควิดหายไปในครั้งนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดระยองครับ เราเดินทางด้วยรถบัสจำนวน4คันรถนะครับพร้อมกับเพื่อนร่วมงานทุกๆคนเนี่ยตั้งใจไปพักผ่อนเล่นน้ำทะเลนะครับเพื่อลืมความเหนื่อยล้าจากการทำงานซึ่งถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียวครับเอาจริงๆนะครับผมก็ลืมไปแล้วว่าผมเคยโดยสารรถบัสแบบนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะครับมันจึงทำให้ผมมีความรู้สึกเดิมๆเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือตอนที่ผมโดยสารรถบัสจากกรุงเทพเพื่อที่จะกลับบ้านต่างจังหวัดครับแต่ความรู้สึกคิดถึงอดีตนั้นก็อยู่ได้ไม่นานครับคนขับรถเรียกให้ผมไปนั่งข้างหน้าเพื่อเป็นเพื่อนนะครับและคอยเปิดเพลงให้กับเพื่อนๆจนถึงที่พักจังหวัดระยองเลยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับที่ ระยองนะครับตอนนี้ก็อยู่บรรยากาศของที่จอดรถนะครับลานจอดรถของโรงแรม ลานจอดรถของโรงแรมน่าจะอยู่ตรงข้ามของโรงแรมนะครับนี่โรงแรมก็คือจะไปฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่โรงแรมนะครับจะอยู่ตรงข้ามของลานจอดรถ นี่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่เรามาถึงห้องพักกันแล้วนะครับสภาพบรรยากาศห้องพักครับผมตอนนี้ก็จะมีเตียงหนึ่งเตียงตอนนี้เป็นห้องรูมห้องใหญ่นะครับมีจอทีวีจอใหญ่มากนะครับ มีตู้เย็น ส่วนเข้ามาข้างในนะฮะก็จะเป็นที่นอน ตรงนี้สามารถนอนได้หนึ่งคนนะครับชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน ตรงนี้2ที่นะครับและชั้นบนเหมือนกันนะครับ เตียง2ชั้นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า นี่ครับผมขอเลือกเตียงนี้ก็แล้วกัน ในค่ำคืนนี้นะครับอยู่ข้างบนด้วย โอเคครับวางของแล้วพาไปดูห้องน้ำกันครับดูสภาพห้องน้ำว่าเป็นยังไงนะครับที่นี่คืออมรพันธ์ รีสอร์ทที่ระยองนะครับ นี่บรรยากาศห้องน้ำนะครับก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้มีราวตากผ้านะครับ ห้องน้ำทั้งหมดมีทั้งหมด4ห้อง
ใครอยู่ห้องไหนวะเนี่ย
แล้วก็5ห้อง อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำจะ2ห้อง
ไหนห้องขี้อยู่ไหน โอ้นี่ห้องขี้
จะมีห้องน้ำอยู่
ห้องขี้มีอยู่สองห้อง
ห้องถ่ายอยู่2ห้องนะครับห้องอาบน้ำทั้งหมด
เราต้องตื่นตั้งแต่ตี 3เรียงคิว
4ห้องนะครับโอ้ อันนี้ก็จะมีราวตากผ้าให้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู บรรยากาศแล้วก็สถานที่แห่งนี้นะครับว่ามีอะไรที่น่าท่องเที่ยวบ้างนะครับ ตอนนี้ผมออกจากห้องพักนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของ ระยองนะตอนนี้นะครับถึงแล้วทะเลของระยอง ตรงแหลมแม่พิมพ์นะครับ เรามาเล่นทะเลกันครับลงทะเลกันไหนๆก็ได้มาทะเลแล้วไปเลย น้ำทะเลกำลังขึ้นนะครับ ต่างกันกับตอนเย็นเมื่อวาน โอเคทุกคนครับก็เดินมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้คือเช้าวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ9 โมงกว่าๆเกือบ10 โมงแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับปราจีนกัน ด้วยรถคันเดิมนะครับ เจ้าเดิมที่เดิมนะครับ นี่ครับรถ คันเดิมนะครับที่จะพาเรากลับ คือคันนี้นะครับคันที่3คันเดิม เสบียงก็ยังเต็มอยู่นะครับ มากันในครั้งนี้ก็มีอยู่ประมาณ4คันรถนะครับพนักงานประมาณเกือบจะ200คน นี่คือบรรยากาศที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะครับเพื่อจะเก็บไว้ ต่อไปนี้ก็เจอกันอยู่ที่ ปราจีนบุรีครับ ไปขึ้นรถกันครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด สินค้าครบวงจรเทศบาลบ้านเพนะครับตลาด100เสา เขาว่างั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่ามีของฝากมีอะไรบ้างนะครับ ตลาดร้อยเสา น่าจะมาจากเสานี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับมีจำนวน100เสา ก็เลยตั้งชื่อว่าตลาดร้อยเสานะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้าง ถ้าใครมาเดินทางมาระยองก็ตลาดนี้น่าจะเป็นตลาดหลักนะครับที่เขามาจับจ่ายซื้อของฝากกันนะครับมีอาหารด้วยนะครับอาหาร มีเครื่องดื่มทุกอย่างมันเป็นของฝาก
เรามาหาของกินดีกว่า
ของฝากส่วนมากก็จะเป็นของแห้งนะครับของทะเลแห้ง ที่อยู่ในนี้ จะมีทุเรียนก็มีนะครับทุเรียนอบกรอบพวกนี้นะครับ มีปลา เรามีของชำร่วย ของฝากแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็น่าจะเดินทางมาที่นี่นะครับน่าจะเป็นตลาดหลัก
นี่
ปลาทูมีปลามี ปลาหมึก
ชิมได้ค่ะเปลี่ยนชุดโชว์300 บาทนะคะ3 ยี่จะ300ค่ะ
ก็มีเยอะนะครับมีเสื้อสวยๆด้วย
รอร้อยเดียวกันเลยครับผมผ้ากีฬาผ้ามัดย้อมจ้ะพี่ หรือเป็นของฝากก็ได้นะ100ถึงใส่ XL แล้ว
มีเสื้อสำหรับเด็กของฝากนะครับมีทุกอย่างครับเอาเป็นว่าถ้าใครเดินทางมาที่นี่ก็ สามารถที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของฝากกัน โอเคครับตอนนี้เราได้ของฝากแล้วนะครับนี่มีปลาหมึกนะครับมีปลาหมึกเอาไปทอดให้ลูกสาวกินนะครับ ทอดให้น้องนัชเชอกินแล้วก็ ปลาทูนะครับปลาทูเอาไปทอด ครับเป็นของฝากนะครับเอาไปให้ครอบครัวด้วย โอเคครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่บริษัทแล้วนะครับต่างนี้ก็ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านครับ โอเคครับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปที่นี่ก็แล้วกันนะครับ ใครที่ผ่านมาเจอก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ